โอเคนะครับขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้อยู่ในเกม Pirate นะฮะ Pirate Kings Pirate King นะเกมบน Facebook นะฮะหรือว่าในสมาร์ทโฟนนะครับผม วันนี้พี่จะมาเล่นนะฮะคือ ประเด็นคือเกมนี้แม่งสนุกมาก <laughs> รู้สึกว่าจะเป็น เกมที่ค่อนข้างฮิตในณตอนนี้เลยโดยซ้ำนะฮะ โอเคเรามา เล่นกันหน่อยดีกว่า คือมันจะเป็นเกมนี้ฮะวิธีการเล่นนะครับผมก็จะมีเกาะนะครับผมซึ่งเกาะนี้เวลาเราอัปเกรดไปเนี่ยมันก็จะเป็นเลเวลต่างๆนะครับผมตรงนี้เป็นเลเวลของน้องนะฮะ แล้วนี่เป็นเกาะป้องกันครับผมซึ่งถ้าเกิด เราหมุนได้เจ้าอันเนี้ยสามารถโจมตีเกาะเพื่อนได้นะครับผมแต่กว่าจะ หาจะได้มันเนี่ยมันคือลำบากมากนะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นการ ขโมยเงินนะฮะนี่ฮะจะขโมยเงินโดยจะมีนี่ฮะ Cat King นะครับผม Cat King นี่ จะเป็น คนที่มีเงินเยอะนะฮะแล้วเราก็จะขโมยมันมานะครับผมแต่มันจะมี3เกาะให้เลือกว่าเกาะไหนเป็นของเกาะคนนี้ก็จะได้เงินมาซึ่งตอนนี้พี่มีเงินอยู่300,000เป็นอะไรที่จนมาก <laughs> อันนี้เป็นน้ำยานะฮะน้ำยาก็จะได้ทั้งหมด10อันครับผมตัวนี้ก็จะเป็น57ถ้าเกิดเราได้นี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นเงินต่างๆครับมี10มี 50K 10K 100K 1,000 5,000ก็บาๆว่ากันไป นะครับผมแล้วตรงนี้เป็นDelivery Bonus นะฮะก็ต้องใช้ไอ้นี่พอสมควรคอนนะฮะก็ต้องเติมประมาณนั้นนะฮะแต่พี่ก็ไม่เติมนะฮะกูมาเล่นเฉยๆ กูมาเล่นเฉยๆเดี๋ยว กดออกไปเกาะกูก่อน มาเกาะนะฮะ เกาะเราก็ตอนนี้พี่อัปเกรดไปเกือบเต็มแล้วคือถ้าเกิดเราอัปเกรดตรงเนี้ยอัปเกรดตรงเนี้ยปุ๊บแล้วก็เต็มปุ๊บเราก็จะเปลี่ยน map ไปอีก map หนึ่งนะซึ่งเป็น map ที่ค่อนข้างสนุก เป็นแบบเราต้องสร้างไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าใครที่ โชดบ้างตอนนี้มีพี่มีเพื่อนเล่นด้วยอันนี้เป็นระดับโลกนะฮะ ระดับโลกประมาณนั้นนี่โอ้โห500-600เลยนะฮะนี่ระดับ top 5เวลเท่าไหร่507 570โอ้โหเป็นอะไรที่เยอะมากนะนี่ใน Facebook พี่นะมี200นะฮะ อ๋อโอเคตอนนี้ก็เยอะฮะมีคนเล่นเยอะมากครับนี่จะเชิญเพื่อนก็ได้20ครั้งนะฮะซึ่งเพื่อนที่เข้ามาเล่นเนี่ยมันจะได้ของด้วยตรงนี้มีการแจ้งเตือนนะนิวนี่คืออะไรฮะ มีคนมาขโมยเรา1.8 ล้านไปนะฮะนี่อันนี้เข้ามาปุ๊บเราได้20รอบนะฮะเป็น60รอบว่ากันไป นะโอเคเรามาเริ่มเลยดีกว่าเราไม่พูดพร่ำทำเพลงกดเลยฮะ เราจะได้อะไรฮะ จะได้อะไรฮะ เป็นอะไรที่เยี่ยมมากครับเงิน 5,000 <laughs> เนี่ยมีเพื่อนเข้ามาเล่นนะมีเพื่อนรับคำท้าเราก็จะได้ไป15เพิ่มไป15นะโอ้โห เป็นเกมแบบใช้ดวงล้วนๆนะฮะโอ้โห 25K นะก็ 20,000 25,000 อะไรเงี้ยโอ้นี่ 50,000 เยอะสุดก็ ละ100,000ถ้าเกิดอะไรในวง กลมๆเนี่ยนะโอ้โห5,000เป็นอะไรที่สะทุนมากเลยนะฮะ โอ้1,000เดียวกากมาก กากเหี้ยเลยโอ้แม่งทำไมไม่ได้ขโมยเงินคนอื่นวะ โอ้ 10K 10,000โอ้ยน้อยมากถือว่าน้อยน้อยนะน้อย Attack นี่ฮะนี่คือเราจะเล็งได้นะครับว่าจะยิงใครนะฮะนี่เต็มเลยนะฮะเพื่อนพี่ทั้งนั้นเลยเนี่ยเพื่อนพี่ทั้งนั้นเลยนะฮะโอเคเราพี่เล็งไว้แล้วคนหนึ่ง ซึ่งคนเนี้ยค่อนข้างโฉดนิดนึงฮะ เป็นเพื่อนพี่เนี่ยแหละ <laughs> เพื่อนพี่เนี่ยมันยิงแม่งเลยเดี๋ยวมันอยู่ไหนวะชื่ออภิเบศอ่ะว่าวอ่ะเนาะพี่ว่าวครับพี่ว่าว นี่พี่ว่าวเวล3เวล39นะฮะดูหน่อยสิ ตัวเองมีอะไรมั่งโอ้โหเรือก่อนเลยเรือนี่ถ้าเกิดมันไม่มีเรือใช่ไหมครับมันก็จะสร้างไม่ได้นี่มั่วนะ อุ้ยมีเกราะป้องกันครับถ้าเกิดมีเกราะป้องกันนี่ตรงนี้ก็จะหายไป1อันนะสำหรับคนที่เล่นแต่ถ้าเกิดเราชน เกราะป้องกันนะฮะมันก็อภิเบศ ว้าวอภิเบศบล็อกได้บล็อก your attack you get นะเราก็ได้มา100,000นะฮะโอ้ถ้าเกิดเราทำนี่จะได้300,000นะทำลายมันอะ โอเคเราก็มาที่วงจักรต่อเราก็หมุนไปเงี้ยหมุนเป็นเกมที่เล่นง่ายมากนะเนี่ยโหไม่ได้ขโมย100,000 100,000สุดเจ๋ง โอเคฮะต่อเลยต่อเลย โหเคเดียว น้อยมากน้อยโอ้โห1,000เป็นเลยสุดมาก <laughs> สะทุนแบบสุดๆโอ้นี่ถ้าเกิดมึงให้1,000น้ำยาให้กูยังดีกว่าเลยน้ำโอ้โหไม่ขโมยเงินวะ ขโมยเงินขโมยเงิน attack โอ้ยสมัยได้10,000แล้ว ไอ้2,000เดียวโอ้โห โคตรโคตรโอ้โหมึงไม่หยุดวะ หยุดให้กูเถอะหยุดหยุด attack ก็ได้เอาอะไรก็ได้ที่มันง่ายๆโอ้โหมึงเลย attack มา2รอบแล้วกูรู้สึกเครียดแล้วนะ5เขียนเอาเนี่ยมีเพื่อนเข้ามาเล่นนะนี่ ได้ไปมีเพื่อนกดรับอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาน้ำยาให้กูดีกว่านะ มันรู้สึกว่ามันจะโอ้เลยทำไมเรา เฮ้ย บล็อกอีก คือบล็อกเราเต็มแล้วดูครับ ไอสัตว์แม่งตกน้ำ เรียบร้อยอุ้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 ย ฮาย แม่ง กดไปฮะ อุ้ยอุ้ย สุดเจ๋งอุ้ยมาแล้วเงินล้านหนึ่งเดี๋ยวดูก่อนเฮ้ยพี่คนนี้ใครวะ นี่ฮะนี่ฮะก็จะเป็นเกาะนะให้เราเลือกนะฮะซึ่งในเกาะเนี้ยมันจะมีคนอยู่คนหนึ่งเรามาเดากันเนี่ย <laughs> เป็นคนไหนดีวะ ผมว่าคนที่รวยนี่ พี่ว่านี่วะ หรือว่านี่วะเฮ้ยพี่ว่านี่อันนี้ คืออันเนี้ยแม่งรวยแล้วนะดูก่อนปลาหมึกแล้วกันปลาหมึกนี่น่าจะเจ๋งอะ ใช่ไหมใช่ไหม โอ้ ไอ้สองมันได้เท่าไหร่วะ โอ้ได้400,000โอ้ยังดีขโมยมันมาได้ ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะเฮ้ยเดี๋ยวเข้านี่ก่อนเข้านี่ก่อนเดี๋ยวคือเราต้องรีบครับไม่งั้นเดี๋ยวไม่เงินหมด ซื้อม้าก่อน ม้าก่อนเลยจังหวะนี้ต้องม้าก่อน ขอบคุณครับต้องใช้ให้คุ้ม ให้คุ้ม ไปกดต่อเลยพี่น้องครับ กดอุ้ยโอ้โหสุดเจ๋ง มา อภิเบศครับ <laughs> นี่คือคลิปนี้มาทำพี่ว่าวเลยนะพี่ว่าวนี่ที่ดูคลิปก็อย่าร้องนะ <laughs> ไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไรครับพี่ว่าวฮะ คนเรายังมีพรุ่งนี้เสมออันนี้พี่เบ่านี่พี่ว่าวอยู่นี่ฮะ มาฮะ เอาเรือดีกว่าครับถ้าเกิดไม่มีเรือนี่ก็จะออกไปไหนไม่น่าเอาไปเที่ยวไม่ได้ ขอบคุณครับ โอ้ยพี่ว่าวขอโทษนะฮะเราจำเป็นต้องทำจริงๆครับ โอ้ถ้าเกิดเมื่อกี้ได้ attack อีกทีนึงนี่เรือพี่ว่าวเนาะก็น่าจะจมแล้วนะฮะ แม่ไอสองเลยทำมะเขืออะไรก็ไม่รู้เฮ้ยเฮ้ยอู้พี่ว่าวครับ พี่ว่าวครับ พี่ว่าวครับ <laughs> พี่ว่าวพี่ผมขออีกนิดหนึ่งนะฮะ พี่ว่าวครับไหนพี่ว่าว นี่พี่ว่าวอยู่นี่มาแวว พี่ว่าวเรือพี่ว่าวไปแล้วนะฟิว เรียบร้อยขอบคุณครับ คุ้มค่ามากเงินที่เราได้มาโคตรคุ้มค่าเดี๋ยวดูนี้สิเราอัพอะไรได้อีก คือตอนนี้ไม่เงิน700,000 700,000เราต้องได้อีกประมาณเอาให้ได้อีก100,000อ่ะก็น่าจะอัพไอ้นี่ได้แล้วแหละนะฮะ โอ้1,000เป็นอะไรที่เฮี้ยมาก เฮ้ยโอ้โห มึงเลยทำไม เลย สองรอบแล้วนะ มึง เฮ้ยเฮ้ยโอ้ พี่ว่าวโอ้โหพี่ว่าวพลาดบอกเลยบอก โอ้ไอ้ fuck you แม่มเหนียวไก่เหนียวเหนียวเหนียวโอ้ย อะไรวะ อีกนิดเดียวอะ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยพี่ว่าวพี่ว่าว จัดไป3ดอกแล้วนะฮะ พี่ว่าวครับเดี๋ยวหาพี่ว่าวแป๊บ พี่ว่าวครับ พี่ว่าวฮะ เจอกันได้ใช่ไหมครับ ผมมาเคลียร์ให้พี่นะฮะ สมบัติดิน้องสมบัติ เกิดเป็นโกโก้ครัน ทั่วทุ่งข้าวสาลี ทั่วทุ่งข้าวโอ้โหถ้าเกิดเราได้อีกสักตาหนึ่งนี่พี่หวังก็น่าจะจุกนะฮะ โอเค น่าจะ อู้ย defense เอามาทำมะเขืออะไรวะแม่งเต็มแล้วอ่ะโอ้โหอะไรวะ ไม่เฟี้ยวเลยอ่ะ ไม่ attack attack ครับพี่แอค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 โอ้ยเมื่อกี้ steal โอ้โหเขาเมื่อกี้จะขโมยนิดนึงก็ได้โอ้โห5,000 โอ้โหอะไรวะไม่ได้อะไรเลยได้1,000โอ้โหอุ้ยเดี๋ยวรู้สึก เงินแม่งจะเงินมันเลยฮะเดี๋ยวหนึ่งปูก่อนเลยปูกล้ามกราม ปูสองแขนนี่ปูโจรสลัดแม่ยังรอ ปูเหี้ยอะไรมันนั่นน่ะถือดาบแล้วก็อ๋อตะขออันหนึ่งทำไมโจรสลัดต้องมีตะขออันหนึ่งเพื่อ เอ้ยเฮ้ยโอ้โห50,000ไม่คุ้ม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 ไม่โอ้โห สุดเจ๋ง โคตรโชดเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยอันพี่เมื่อกี้นะเมื่อกี้นี่อะไรวะ อันนี้ป่ะ อันนี้ดิจำได้ใช่เปล่า โอ้ยขอบคุณครับ คุ้มค่าคุ้มค่าทุกนาทีดูทีวี4ช่อง7เฮ้ยใช่เหรอวะ ไม่น่าใช่แล้วไม่น่าใช่แล้วอุ้ยปู6 ล้านก่อนเลยเอาล้านหกก่อนไม่ใช่6 ล้านเอาล้านหกก่อน อีกแค่900,000นะ อีกแค่900,000เดี๋ยว กลับก่อนกลับมาที่หน้าล็อบบี้หมุนต่อ มัน พี่ว่าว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 เจอผมแน่พี่ว่าวครับ พี่ว่าวอยู่ไหนพี่ว่าวฮะ พี่ว่าวนี่ยับครับจะ อ้าวพี่ว่าวไปไหนแล้ว อ้าวพี่ว่าวอ้าว38โอ้พี่ว่าวทำไมระดับ มันแตกต่างกันฮะ ระดับมันแตกต่างกัน เกิดเป็นโกโก้ครันส์เรียบร้อย แหมโคตรโฉดบอกเลย บอก คือเงินตอนนี้เราก็เริ่มโอ้โหอีกนิดเดียว เฮ้ยโอ้โหเลยทำไม เลย ฮ่อยบางทีมันก็เหนื่อยนะฮะที่เราต้องมาเก่งอะไรที่โอ้โห 50K มึง 5,000 นี่มึงโอ้โหพี่ว่าวผมขออีกดอกหนึ่งคือคลิปนี้พี่ว่าวนี่โดนเละเลย38ใช่ไหมเดี๋ยวหาก่อนไหนวะ38อ้าว38เมื่อกี้39เอ้ยเมื่อสองลูกมาเอ้ยเดี๋ยวโอ้พี่ว่าวฮะ คือมันมีสัตว์เลี้ยงอะแพทยิงแพทก่อนแมวตูม ตานี่ถล่นมาข้างหนึ่งเลย นะฮะถล่นมาข้างหนึ่งเลยเดี๋ยวดูก่อนว่าเราต้องใช้เงินอีกเท่าไหร่ฮะโอ้ย900,000ถือว่าใช้ได้อยู่ฮะ มาต่อครับผม จัง โอ้ย แอคแท็กพี่ว่าวอีกทีเถอะพี่ โอ้โห ไอ อีกนิดเดียวเองอ่ะอีก มึงกูกราบละหยุดหยุดสัก หยุดหยุด โอ้โหแม่งให้กู ฮ่าย โอ้โหมึง คือแบบโอ้ 5K โอเค 50K เอ้ยพอได้พอได้ถือโอเคเยี่ยม ใช้ได้ใช้ แหมถ้าเกิดเลยหน่อยใช้ได้เลยเนี่ย พี่ว่าวครับ ต้องจัดพี่ว่าวหนักๆแล้วนะ <laughs> ตายแล้วฮะจังหวะนี้ จัดพี่ว่าวอีกโอ้โหเหลือ36จัดไป สัตว์เลี้ยงพี่ว่าวไปแล้วฮะตูมทุกเข้าสลิปปุ้งเกินไปโกโก้คันเรียบร้อย300,000เรียบร้อยฮะ จังหวะนี้นะครับต้องบอกได้เลยว่าครบแล้วฮะ นี่ครับเวลาเราทำครบปุ๊บนะฮะ you are finished this อะไรวะ this island นะฮะ found the next island นะฮะไปเกาะอื่นนะครับไปเกาะที่เราต้องไปนะฮะ ชื่อเกาะว่า Orange Dream อะไรสักอย่างอ้อปักธงเลยนี่จุดกูนะเปิดกล่อง ไหนฮะ น้ำยาอ่ะ อาหารล้วนแต่อาหารละอุ้ยขอบคุณครับนี่ประเทศจีนใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อนโอ้โหรู้สึกแบบ ไม่เป็นอันนี้สักเท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อนฮึบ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  อุ้ยอุ้ย น้ำยาให้กูได้ไหม ได้ไหม 5,000โอ้โหน้อยมาก น้อย โอ้ย Holy โฮ มากอบอัปเกรดเกราะก่อนเลย นี่จงสลัดสร้างเลยรีบไวให้ไวเลย เมื่อกี้พี่ว่าวโดนจัดไป หลายดอก <laughs> ต้องบอกว่าหลายทีมากฮะ จัดไปแบบเหนาะๆเลยนะฮะเดี๋ยวดูดิว่ามีอะไรอะไรมาบ้าง มีคนเข้ามาเล่นนะ นี่โอเคเข้ามาเล่นเมื่อ15 วิเมื่อกี้มาก่อนอะไรบาบาว่ากันไป โอ้โหถ้าเกิดขโมยได้แค่500,000นี่น้อยนะน้อยมากน้อยน้อยมากน้อยมากถ้าเกิดน้อยมากมันจะมีน้อยกว่านี้อีก ก่อนนี้ต้องบอกเลยว่าอันไหนที่คุ้ม จีนนี่มาใหม่นะฮะ อันนี้ไม่แน่ฮะ คืออันที่จนๆเนี่ยมันน่าจะมีนะมัน ใช่ไหม โอ้ยไอ้สองได้เท่าไหร่วะ โอ้ย200,000เอ้ยพอได้ พอได้พอได้พอได้ได้อยู่ได้อยู่ พอได้อยู่ฮะพอตั้งตัวได้ฮะ เอานี่เลย มาเลยเรือทุบให้พี่ก่อนเลยเรือสำเภา เราเดี๋ยว อุ้ยไม่400,000ไอ้เงินจริงไม่ใช้เว้ย ใช้เงินปลอมเอาโอเคใช้ในเงินปลอมพี่ในเงิน ฮ่อย ถามหน่อยมันจะเอามาทำไมเนี่ย คือโล่นี่ได้บ่อยมากบอกเลย โอ้ย โอ้มัน ได้อะไรที่โคตรเหี้ยดวงกูมัน โอ้ยอะไรเนี่ยอะไรฮะ มีอะไรอีก เอาเลยสิ เอาเลยสินี่ไม่ได้หรอก58เลย58เลย เราไหนๆเราก็มาไกลขนาดนี้คัด มึงอีกนิดไม่ได้แล้วแรง โอ้ยมึงจะ โอ้ยพี่ว่าว พี่ว่าวครับ พี่ โอ้ยมึงเลย2-3 รอบแล้ว มึงขึ้นโอ้ยตายแล้ว ดวง คือกูขออันนี้ได้ไหมไม่อันนี้ก็อันเนี้ยโอ้ยตายแล้วปวดหัวเลย ปวด มันหมุนมันมาอีกนิดหนึ่งไม่ได้นี่ไงโอ้ เอา ฮ่า มันต้องงี้สิสัก100,000 200,000อะไรแบบเดิน โอ้ 10K น้อยมาก โอ้โห 5,000 โอ้ยอีกนิดเดียวมึงให้กูไม่ได้ไอ้สองไอ้ เลยทำไมมึงหันกลับมาที่เดิมได้ไหม อาจขอแบบอีกสักนิดแบบตรงนี้หันมาอีกสักนิดได้ไหม อยากได้เหลือเกินอันนี้ อยาก โอ้ยมึงจะเลยมึงหันกลับเลยโอ้อะไรวะ โอเคนะฮะก็ประมาณนี้ฮะเล่นนะครับก็ลองไปเล่นดูนะสำหรับเกม Pirate Kings มีตัว S ด้วย <laughs> นะครับผมก็ลองไปเล่นดูฮะ สนุกดีนะฮะนี่สร้างบอยได้มาแล้วโอเคนะครับก็ใครที่อยากจะเล่นกับพี่นะฮะใต้ Facebook อยากมายิงพี่นะฮะนะจะท้าฟงท้าไฟนะใต้คลิปนะมีเฟซนะมี Fanpage ด้วยไปกดไลค์ด้วยนะโอเค ก็วิธีการเปลี่ยนธงด้วยบอกวิธีการเปลี่ยนธงนะฮะมาที่ edit my profile นะฮะแล้วก็มาเลือกที่ edit นะฮะแล้วก็เลือกตรงนี้ฮะธงนะฮะนี่มีธงหลายธงนะมีพี่ใช้ของCrown นะฮะเป็น มงกุฎนะฮะ นี่ฮะจะมีตีนมงตีนหมาตีนกาตีนไก่นี่อันนี้จะเป็น character นะฮะ ซึ่งมันจะทำให้น้องงงนะว่าน้องได้อะไรนะเวลาเราสุ่มอะไรเงี้ยหรือว่าไม่อยากให้เห็น ตัวละ โปรไฟล์ใน Facebook เรานะฮะคือเกมนี้มัน login กับ Facebook นะฮะก็บอกเลยว่ามันประมาณนั้นนะเราใช้ไปเงินไปทั้งหมด20กว่าไอ้นี่แหละ โอเคนะครับก็พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะเดี๋ยวอาจจะมี part 2มายิงพี่ว่าวไม่พี่ว่าวก็พี่เจมส์จินะ <laughs> พี่เจมส์นะพี่เจมส์เดี๋ยวให้ดูพี่เจมส์ครับ พี่เจมส์ฮัลโหลพี่เจมส์อยู่ไหนฮะ เราหาพี่เจมส์ก่อนนะพี่เจมส์นี่จะอยู่อันดับต้นๆนะฮะต้องบอกได้เลยว่าทีมเขานี้ noob นะครับ ธงเขานี้ noob นะเอ้ยเดี๋ยว ไอรอนนี่พี่นนทพัฒน์ นี่พี่นนทพัฒน์เอ้าแล้วนนท์อ๋อกำลังนั่งเรือมาเพื่อที่จะมาทำการเขาเรียกว่า สร้างเกาะนะกำลังบูรณะเกาะบูรณะพี่ เรามาดูพี่เจมส์ครับพี่เจมส์ครับพี่เจมส์อยู่ไหนวะ เจมส์ครับ เฮ้ยเดี๋ยวพี่เจมส์ตกอันดับเลยเหรอไม่น่าเชื่อเดี๋ยว เฮ้ยไม่จริงพี่เจมส์อยู่อันดับต้นๆเนี่ย เดี๋ยว ไอ้เจมส์หายไปไหนวะ เฮ้ย เจอไอรอนอะไรเนี่ยไอรอนอะไรเนี่ย เอาหายไปเลยเว้ย เอาหายจริงๆเว้ย โอเคนะก็ต้องขอบคุณน้องๆที่รับชมแล้วกันนะฮะ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะฮะขอบคุณมากๆครับผมโอเค ไปแล้วฮะบ๊ายบายโอ้ได้อะไรวะเนี่ย